ทำการเจาะนำก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม้แตก
เจ๊ทำอยู่กับบ้านเขา เป็นเล่น
นี่เป็นเจ้าของบ้านนะครับผม ขยันขันแข็งมากครับ ก็มีประตูทางเข้านะครับผม น่าจะสูงร้อยแปดสิบนะครับ เนาะประตูนี่สูงร้อยแปดสิบเนาะ ทำไมเอาเตี้ยนะครับ ตัวเองตัวตัวเองตัวตัวอย่างสูงอ่ะ ลำบึก ดูครับดูกล้ามนะครับผมเป็นมัดมัดนะครับอย่าให้ถอดเสื้อนะครับผมสาวๆกรีดกราดนะครับ สาวๆร้องกันกรีดเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้จะเว้นเว้นช่องใช่ไหม เว้นช่องแล้วก็ แล้วก็ ติดติดติด ผนังนะเว้นช่องเนาะ ไม่มีหน้าต่างเนาะ ไม่มีไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรารอชมกันต่อไปนะครับผมวันนี้น่าจะยังไม่ได้ติดตั้งหรอกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เรามาดูห้องครัวแบบเปิดนะครับผมแล้วก็ห้องน้ำแบบเปิดนะครับ <laughs> มี เราเดี๋ยวเราดูห้องครัวแบบเปิดก่อนนะครับผม อ่านี่ครับทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับตอนนี้ก็กำลังทำการตีระแนงนะครับ เป็น ผนังนะครับ เป็นไม้แท้นะครับไม้แท้ไม้แท้ โดยมี นะเฮือนะครับ วันนี้เรา วันนี้ทีมงานเราไปถอยไฟเบอร์มาใหม่นะครับผม ไฟเบอร์แต่เอามาตัดไม้ <laughs> อเนกประสงค์เนาะ
ได้ได้หลายอย่าง
เปลี่ยนใบแค่เปลี่ยนใบก็สามารถตัดได้หลายอย่างนะครับผม ซื้อถอยมาราคา สามพันสามร้อย บาทของ มากิต้า ลำซ้ำครับทีมงานเรา <laughs> เรามาดูผลงานนะครับผม โอ้สวยสวยครับผม นี่เป็นครัวแบบเปิดนะครับ ก็เย็บด้วยตะปูนะครับผม เว้นแล้วก็เว้นช่องว่างนะครับ วันนี้ทีมงานเรามากันสองคนนะครับผม เราก็จะเว้นฉาบไว้แล้วก็จะเผื่อไว้ให้ไม้ครับพอดีกับไม้นะครับ นี่ภาพรวมนะครับ ห้องครัว ก็ตีไปได้แล้วฝั่งหนึ่งนะครับผม ตีบนโครงเคร่าไม้หน้าสามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องห้องน้ำแบบเปิดกันนะครับ <laughs> นี่ครับห้องน้ำแบบเปิดนะครับผม อ่า
ไว้ขี้ตอนกลางคืนนะกลางวันไม่ได้
สามารถ นะครับผม กลางวันไม่ได้นะครับเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็มี น้ำให้ใช้แบบอือหือหลายใบเลยนะครับโอ่งครับ เลือกเอาครับจะเอาน้ำโอ่งไหนก็เลือกตามสบายเลยนะครับ นี่คือน้ำมาไว้สำหรับ
กินก็ได้
<laughs>
ใช้ก็ดี
ตอนนี้ก็ทีมงานเรากำลังเก็บข้าวของห้าโมงแล้ว นี่ก็เป็นรูปร่างของ โครงเคร่า
แรงมันแพง
ห้องครัวนะครับ
สามร้อยบาท
ทำได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วพรุ่งนี้น่าจะเสร็จเนาะ เสร็จแล้วทาสีไหมครับ
เจ้าของบ้านใคร
เจ้าของบ้านทาเอง ต่อไปก็ไปทาสีผมแล้วกัน
ครับผม
<laughs> ตรงนั้นเป็นทางเข้า ก็จะเป็น ซิงค์สแตนเลสอย่างนี้นะครับผม ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเคาน์เตอร์หรอกเนาะ
ไม่ได้ทำ
เป็นแบบนี้แหละเนาะ ใช้แบบ เป็นแบบ
เทเลย
เคาน์เตอร์แบบสำเร็จรูปสแตนเลส
ปีหน้าไม่แน่
อลูมิเนียม
ปีหน้าอัดรวยอีก
ข้างในนะครับผม อ่า ท่ามกลาง เอ่อ ท่ามกลางป่านะครับ ห้องครัว ถือว่าได้บรรยากาศนะครับผม ทำกับข้าวไปด้วยก็รับลมไปด้วยนะครับ มาเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับช่าง
บ้านอะไรวะ
บ้านแล้ว
เมียเมียคอยอยู่
แล้วจะเอาไปทำไมครับทำไมไม่เก็บไว้บ้านลูกค้าล่ะครับ
ไม่ได้ครับ
กลัวลูก นะ
แพง
กลัวลูกค้าไปขายเหรอครับ เอาไป
ไอ้เจ้าของบ้านเอาไปขาย
กลัวลูกค้าไปขายเอามาเป็นค่าแรงเหรอ
ไม่เอาเลย
โอเค
ปากซอย ไฟ เป็นโซลาร์เซลล์ โอ้
ยิมนี่ว่าอันนี้ห่างกี่เซน
ห้าเซน
ห้าเซนแล้วก็ใส่ไม้ใช่ไหม ห้าเซนใส่ไม้
ตัว ไม้ไปพอ สี่ห้าสี่
อันนี้ ห้าเซนแล้วก็ใส่ไม้นะครับ
ได้นิดไว้มันเชื่อมก็
ทำการเจาะนำก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม้แตก
พักมันโคตี เมียสาว
ตอกด้วยตะปูกี่นิ้วนิ้วครึ่งนี้
เมียสาวสวย
สองนิ้วสองนิ้ว ต้องเจาะนำก่อนนะครับ เจาะนำด้วยตะปู
ไม่มองหรอก ดูเชิงนะ
ครับเจาะเสร็จแล้วก็ตอกตะปูเข้าไปครับ งานไม้เนี่ยทำสนุกเนาะ
ไม่ถูกหรอก หลายอย่างโหด
ลุกวัด
ไม่ต้องปวดตามออกเหมือนเชื่อมเหล็กไง
ไม่ปวด
นะแกไปจะรู้ <laughs>
เพื่ออะไร กลัวไม่กลัว
แต่แกอายุเยอะแล้วไงแกกลัว ไม่มีเมียด้วยไง เพราะมีแต่กลัวเมียไม่ดูไง
ไม่ยอมไปขอสักที
<laughs>
ตัดตัดฟาง เมียจะทำอย่างนี้
ฮะ
เอ๊ะ โอ้ยเจ๊ทำอยู่กับบ้านเขาสนุก เป็นเล่น
แต่หมัดโมเนอร์นี่ จิต น้องเพื่อ
ลงมา
ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ต้นตาลคุณโทรศัพท์ พ่อพ่อเลยเนาะ
เบี้ยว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 ้
เอ ย สาทายโชว์ซะหน่อย โอ้
ไม้มันแข็ง ถ่ายไหมวะเนาะ
เอาถ่ายใหม่เอาเทค
มัน
เทคใหม่
ใครมาหาตรงเนี้ยวะ
จะจัดก่อน
แล้วจะขอความอนุเคราะห์ นั่นน่ะไอ้ศาลา นะ
ทำบ้านอายุยังไม่เสร็จเลย
ว่าจะไม่ว่าจะให้ไปมุงแล้วก็ยาให้ กี่วันก็ไม่ว่า มุงมันขึ้นไม่ได้ขึ้นแล้วมันสั่นมันจะ มันไอ้
มุง
มันเวียน
ยังไม่ได้มุงยังไง
มุงแล้วแถวล่างแต่ไอ้แถวบนยังไม่ได้มุง ขึ้นมุขึ้นไป
นี่คือไม้นะครับ
ขึ้นไปเวียนหน้าติ้วเลย
พบกับเราดีๆไปคบทอมเฉย
หลายวันแล้ว
ฝากติดตามแน่เด้อฝากติดตามแน่เด้อฝากกดไลค์แน่เด้อช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากฝากติดตาม